สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้บัวบุษบงอยู่ที่สะพานข้ามทะเลค่ะ จากฝั่งของบ้านขุนสมุทรจีน จะไปยังวัดขุนสมุทรจีนค่ะทุกคน บริเวณนี้เป็นป่าชายเลนนะคะ ช่วงขาไปก็น้ำขึ้นค่ะทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลยเนาะ พอตอนที่เรากลับออกมานะคะ ตรงบริเวณของทะเลโคลนตรงนี้นะคะก็จะมีฝูงปลาตีนอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะทุกคน บัวบุษบงออกมาจากวัดขุนสมุทรจีนในช่วงเวลาที่ใกล้ๆจะค่ำนะคะ ก็อากาศวันนั้นก็ค่อนข้างจะขมุกขมัว แล้วก็เป็นเวลาที่ใกล้ค่ำนะคะ ก็เลยภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะทุกคน ปลาตีนนะคะก็จะเป็นปลาที่กระจายพันธุ์อยู่ทั่วไป ตามชายทะเลโคลน แล้วก็ป่าชายเลนในเขตร้อน ตั้งแต่เขตมหาสมุทรแอตแลนติก ชายฝั่งแอฟริกาจนถึงเอเชียแปซิฟิกเลยนะคะ ลักษณะเด่นของปลาตีนก็คือหัวมีขนาดโตแล้วก็มีตาหนึ่งคู่ตั้งอยู่ส่วนบนสุดของหัวโปนออกมาเห็นได้ชัดเจน ดวงตาสามารถกรอกไปมาได้ จึงใช้มองเห็นได้ดีเมื่อพ้นน้ำ สามารถเคลื่อนที่บนบกได้ โดยใช้ครีบอกที่แข็งแรงถลายตัวไปตามพื้นเลน และสามารถกระโดดได้ด้วยนะคะ รวมทั้งสามารถใช้ชีวิตอยู่บนบกได้เป็นเวลานาน เนื่องจากมีอวัยวะพิเศษอยู่ข้างเหงือกที่สามารถเก็บความชุ่มชื้นจากน้ำได้ และปลาตีนจะสูดอากาศบนบกเข้าปาก เพื่อนำออกซิเจนเข้าไปผสมกับน้ำ เพื่อหายใจผ่านเหงือกเหมือนปลาทั่วไปค่ะ ดังนั้นปลาตีนจึงต้องทำตัวให้คงความชุ่มชื้นอยู่ตลอด ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย ตำแหน่งของปากอยู่ปลายสุดของหัวขนานกับพื้น ชอบหากินในเวลาน้ำลด โดยใช้ปากดูดกินอาหารจำพวกสัตว์น้ำขนาดเล็กในพื้นเลน ทำให้แลดูผิวเผินเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมากกว่าปลาค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ปลาตีนจะอาศัยอยู่รวมกันหลายตัว ไม่ออกนอกเขตของตัวเอง เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ปลาตีนตัวผู้จะมีสีเข้มขึ้น และก็มีอาณาเขตของการสืบพันธุ์ โดยจะมีการสร้างหลุม ซึ่งเอ่อเขาจะใช้ปากดูดโคลนออกมากองบนปากหลุม เรียกว่าหลุมปลาตีน และก็มีพฤติกรรมหวงเขตแดน เมื่อมีปลาตัวอื่นรุกล้ำนะคะ โดยจะแสดงการกางครีบหลังขู่ แล้วก็เคลื่อนที่เข้าหาผู้รุกล้ำทันทีค่ะ ปลาตีนตัวผู้และตัวเมียจะผสมพันธุ์ในหลุมที่ตัวผู้ขุดไว้ค่ะ สำหรับในประเทศไทยเราจะพบเห็นปลาตีนอยู่ทั่วไปในบริเวณของป่าชายเลนนะคะ ซึ่งปลาตีนก็จะมีชื่อเรียกหลายชื่อต่างๆกันออกไปนะคะ เช่น จุมพรวด ตุมพรวด กำพุด กระจัง หรือไอ้จังเป็นต้นค่ะ ค่ะเสียงที่ท่านได้ยินอยู่เป็นระยะระยะนั้นก็คือเสียงของเครื่องจักรที่กำลังทำงานสร้างถนน เอ่อ ซึ่งจะเข้ามาจากอบต.แหลมฟ้าผ่านะคะ เพื่อที่จะมายังสะพานที่จะข้ามทะเลไปยังวัดขุนสมุทรจีนค่ะ สำหรับท่านที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ท่านจะสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ค่ะ ที่นี่คือบ้านขุนสมุทรจีน ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัด สมุทรปราการค่ะ อีกไม่นานเมื่อถนนเส้นนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ท่านก็สามารถที่จะขับรถจาก เอ่อ ปากทางอบต.แหลมฟ้าผ่า เข้าไปจอดยังบริเวณสะพานที่จะข้ามไปยังวัดขุนสมุทรจีนได้เลยค่ะ ซึ่งบริเวณนั้นนะคะมีความสมบูรณ์มากๆค่ะ มีป่าชายเลนนะคะ แล้วก็มีนกทะเลนานาชนิดนะคะ อาศัยอยู่พอสมควรค่ะ รวมทั้งมีปลาตีนด้วยนะคะ ท่านที่จะชมปลาตีน ท่านจะต้องไปในช่วงที่ เอ่อ บ่ายๆ หรือช่วงเย็นๆนะคะ เพราะถ้าไปในช่วงเวลากลางวันปลาตีนก็จะหลบอยู่ใต้โคลนค่ะ ค่ะ และในคลิปนี้บัวบุษบงก็พาทุกท่านมาชมปลาตีน ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลน ตรงสะพานข้ามทะเลที่จะไปยังวัดขุนสมุทรจีนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และสำหรับท่านที่ได้ส่งมอบกำลังใจให้กันมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ